วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมงานมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังในภาพยนตร์ใหม่นะคะ The First Omen ต้องชื่นชมมากๆเลยเพราะจริงๆแอนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังผีแล้วก็ไม่ค่อยชอบดูอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าแอนเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนนิดนึง
เออ เอ
ใช่แต่ว่าพอได้ดู trailer แล้วเห็นว่ามันไม่ใช่หนังผีเลย แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ psychological thriller ที่จะทำให้คนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับศาสนานิดนึงว่าแบบคนเขา believe หรือว่าเขาแบบนับถืออะไรบ้างถึงเขาเป็นแบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง interesting มากๆ แล้วก็แอนคิดว่าแอนจะไม่กลัวตอนเข้าไปดู
เหมือนเป็นการเปิดใจให้เราแบบดูหนัง Horror อย่างงี้เลยไหม่
ใช ใช่
มีจุดไหนที่เราแบบดู teaser แล้วแบบมันตกใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุกตอนเลย
ทุกตอนเลยค่ะ
เออ
ใช่เพราะเหมือนแบบมันมีขั้นตอนเยอะมากแล้วก็เราต้องตามด้วยกับหนังว่าโอเคอะไรจะเกิดขึ้นไม่ใช่แบบเราไปดูหนังแล้วก็เราแบบลืมตัวไปเราต้องโฟกัสเราต้องดูว่าโอเคคนนี้เกิดมาแบบนี้ถึงเขามาเป็นแบบนี้ทำไมถึงเขาทำแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ interesting มากเลยค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
ฝากหนังเรื่องนี้
เอาหนังเรื่องนี้เลยหนังเรื่องนี้
อ๋อนึกว่าฝากผลงานฝากทุกคนมา
เออ เออ
<laughs> ดู The First Omen นะคะ อยากมาเชิญชวนทุกคนมาดู The First Omen กับแอนนะคะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับ psychological thriller นะคะ ถ้ากลัวหนังผีไม่เป็นไรนะคะ เพราะอันนี้ไม่ได้เน้นผีค่ะ แล้วก็มาดูในภาพยนตร์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าดูที่บ้านมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ถ้าใครดูแล้วก็แท็กแอนมาบอกว่ากลัวน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวแล้วก็เดี๋ยวแอนตามมาค่ะ
เออ เป็นหนึ่งในคนที่กลัวหนังผีไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่างานช่วงนี้วิ่งงานชุมเลยเป็นไงคะ
ทุกวันค่ะก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่เหนื่อยไม่จมไม่อะไรค่ะก็ไปเรื่อยๆ have fun joy ๆค่ะ
คิวแน่นถึงขนาดไหน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวัน2-3งาน
เรามีเวลาได้พักผ่อนบ้างไหมคะพี่แอน
ยังค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีความสนุกด้วยกับงานเลยเราไม่ได้แบบเหมือนเราตื่นขึ้นมาแล้วบังคับตัวเองมันยังแอนยัง have fun อยู่ก็ ชอบทุกคนที่ได้ทำงานด้วย
งานแน่นแบบนี้ทำงานทุกวันเนี้ยมันมีส่งผลต่อสุขภาพเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้วค่ะจริงๆตอนที่เราทำงานเยอะมากแล้วก็เราไม่มีวันพักมันจะมีผลกับสุขภาพจิตของเราแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราด้วยด้วยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้มีเวลาส่วนตัวที่จะไปแบบ meditate หรือว่าหาเวลาที่จะ เข้า center ของตัวเองอยู่แล้วเราก็ต้องหาเวลาอยู่กับ positive คนที่ positive หรือว่าหาเวลานิดนึงที่เราแบบไปนั่งพักสมองแป๊บหนึ่งด้วย เพราะบางครั้งมันก็หนักเราก็เหมือนแบบเราไม่มีใครที่จะคุยด้วยแล้วเราจะ stress แล้วก็มันจะออกมาในร่างกาย ก็ถ้าใครมีอยู่ในช่วงที่เครียดนิดนึงก็ขอให้เขาเอาเวลาไป center ตัวเองแล้วก็ไปแบบ ไปหาความช่วยเหลือที่ต้องการ
งานเยอะแบบนี้เรามีการ heal ตัวเองยังไงบ้างคะเพื่อจะแบบมาทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแอนเป็นคนที่ตอนทำงานเสร็จแล้วแอนบางครั้งจะลืมไปเลยว่าเมื่อวานเกิดอะไรเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะว่าแอนเป็นคนที่ทำแล้วแล้วก็ไปเรื่อยๆ the day goes on life goes on ถ้าเราไปกังวลว่าเราควรจะทำอะไรดีขึ้นเหมือนเมื่อวานมันก็จะเสียเวลาของเราเลยแอนพยายาม stay positive กับตัวเอง แล้วก็พยายามหาจุดในวันที่แอนมีความตื่นเต้นกับมันแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ
อืมเมื่อวานทาง Chinese ได้เดินทางมาออกงานที่เมืองไทยแล้วทางแอนโทเนียได้เจอบ้างหรือยังคะ
ได้เจอค่ะได้เจอเมื่อวานที่เซ็นทรัล
อืมเป็นยังไงบ้างพูดคุยอะไรกันบ้างไหมหรือว่า
จริงๆมันไม่ได้มีเวลาพูดกับเขา มากมากเพราะว่ามันเหมือนแบบเวลามันน้อยแล้วก็จริงๆแอนติดงานด้วยแอนแค่มา
อืม
say hello แล้วก็ต้องรีบไปถ่ายงาน แต่ว่าเดี๋ยวจะได้เจอพรุ่งนี้ด้วยค่ะก็ happy ที่เขาได้มาเจอไทยแลนด์ครั้งแรกแล้วก็มาลองชิมอาหารของเรามาเจอคนของเราแล้วก็มาใส่เสื้อผ้าของคนไทย
แล้วแบบมีนัดนอกรอบพาไปทัวร์ไทยแลนด์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
คิดตอนนี้visit แรกอาจจะไม่ค่ะเพราะว่าแอนยังไม่มีเวลาใน
อืม
schedule ที่ว่างแล้วก็เขาอาจจะยุ่งด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องคอยดู
อืมเขามั่นใจแบบนี้มันจะมีแบบงานร่วมกับเราแบบไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะ แต่ว่าหวังว่าจะมีอะไรบ้าง
อืมเรียกว่าถ้ามีมางานคู่เราก็พร้อมที่จะแบบรับ
พร้อมอยู่แล้ว
งานแน่นแบบนี้พูดถึง Omen ไปแล้วเนาะเรื่อง The First เราก็มีชิมลางภาพยนตร์สยองขวัญถูกไหมคะเออแต่ด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีแต่เราเล่นหนังสยองขวัญเลยเหรอ
ค่ะ แอนจริงๆมันเป็นเรื่องตลกมากๆเลยเพราะว่าแอนเป็นคนที่กลัวผีกลัวหนังผีอะไรที่น่ากลัวไม่ชอบไปในแนวนั้น แล้วประเด็นคือทุกอย่างที่แอนทำคืออะไรน่ากลัวมันจะมาหาแอนตลอดได้เล่นหนังผีมาพูดถึงหนังน่ากลัวคือ เหมือน energy มันดึงดูดมันเข้ามา แต่ว่าแอนgrateful มากๆค่ะที่ได้รับโอกาส
เราตื่นเต้นด้วยที่แบบ
ตื่นเต้น
ได้รับโอกาส เล่น
แล้ว แล้วทำการบ้านหนักขนาดไหนคะเพราะว่าด้วยความที่เราก็ กลัวกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แอนคิดว่ามันเกี่ยวกับการทำใจมากกว่าค่ะว่าโอเคมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์แต่ว่ามันมีหลายอย่างเบื้องหลังที่แบบมันยังตลกอยู่ที่จะทำให้เราทำงานได้เรื่อยๆ
อาสุดท้ายนี้ให้เราขอฝาก
ฝาก
ผลงานของเราหน่อยค่ะ
งานให้คนมาติดตาม
ค่ะก็ฝากตามผลงานของแอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้วันที่ 12 ถึง 15 เดี๋ยวแอนจะได้ไปเดินทางเป็นนางสงกรานต์นะคะ วันที่ 13 อยู่ที่กรุงเทพ 14 ไปเชียงใหม่ แล้วก็ 15 ไปขอนแก่นค่ะ ก็ถ้าใครอยู่ในจังหวัดที่แอนอยู่ก็ฝากมา say hello ด้วยนะคะ แล้วก็มาสาดน้ำด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะร้อนช่วงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน this สงกรานต์
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ